สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับรอบบ่ายๆนะครับของวันที่หกนะครับพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเรามีรถเข้าใหม่สองคันนะครับคันแรกก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเข้ามาใหม่คันนี้มีเล่มเอกอ่ามีเล่มทะเบียนครบนะครับแต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับเป็นรถบริษัทนะครับซึ่งไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับตัวนี้นะก็ตัวนี้เปิดราคาเบาๆนะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์หน้าหลังนะครับส่วนในคันนึงจะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัว ดี ที เสากลมนะครับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับยางเต็มยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับคันนี้ก็เปิดราคาที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท ก็กำลังเตรียมลงรถนะครับตัวนี้สี่สิบเจ็ดแรงนะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ อันนี้สี่เจ็ด ปีห้าสี่